นาการของเราแล้วล่ะครับ เอาล่ะครับ วิวัฒนาการของ เอ ไอ เนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ แล้วต้องบอกว่าเป็นยุคที่น่าทึ่งสุดๆ เลยครับ เป็นยุคที่ เอ ไอ ไม่ได้แค่คิด แต่ยังลงมือทำได้ด้วยตัวเองด้วย เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร คือเราก็ทึ่งกันมาเยอะแล้วใช่ไหมครับ กับ เอ ไอ ที่มันคุยเก่งเสมือนคนจริง ๆ แต่ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แค่ตอบคำถามเราล่ะ แต่เราโยนโปรเจกต์ให้มันทั้งก้อน แล้วมันไปจัดการให้เราจนเสร็จเลย จะเป็นยังไง นั่นแหละครับ ก้าวต่อไปที่กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างเลย และนี่มันไม่ใช่แค่การอัปเกรดแบบเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาทของ เอ ไอ ไปเลย แบบพลิกฝ่ามือเลย จากที่เคยเป็นแค่เครื่องมือที่เราต้องคอยสั่งทีละอย่างทีละอย่าง ไปสู่การเป็น agent ที่แบบเอ่อมีความคิด มีเป้าหมายของตัวเอง ทีนี้ไอ้เจ้า เอ ไอ ที่มันลงมือทำเองได้เนี่ย เราเรียกมันว่าอะไรกันนะคำตอบก็คือ Agentic เอ ไอ ครับ ซึ่งเอ่อมันคือการอัปเกรดครั้งใหญ่เลย จากแค่ผู้ช่วยเสมือนที่เรารู้จักกันดี ไปเป็นเพื่อนร่วมงานเสมือน ที่ขอบอกเลยว่าความสามารถของมันเนี่ย เกินกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้เยอะเลยครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบเห็นภาพง่ายๆเลยนะ เอ ไอ แบบเดิมๆ เนี่ยมันก็เหมือน จี พี เอส นั่นแหละครับ คือเราถามมันก็บอกทางให้จบ แต่ Agentic เอ ไอ นี่มันคนละเรื่องเลยครับ มันเหมือนกับเรามีคนขับรถส่วนตัวอัจฉริยะ ที่แค่บอกจุดหมายปลายทางพอ ที่เหลือมันจัดการเองหมดเลย วางแผนเส้นทางที่ดีที่สุด เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แถมถ้าเจอรถติดข้างหน้า มันก็หาทางเลี่ยงให้เองได้ด้วย นี่แหละครับความต่าง แล้วอะไรล่ะที่มันเป็นเบื้องหลังทางเทคนิคที่ทำให้ เอ ไอ มันเก่งขึ้นได้ขนาดนี้ ต้องบอกว่ามันคือการปฏิวัติวิธีการสร้าง เอ ไอ จากรากฐานเลยครับ คือเปลี่ยนวิธีคิดไปเลย จากที่เคยสร้างกันแบบตรงๆ ทื่อๆ เหมือนท่อส่งน้ำ ไปสู่สิ่งที่มันซับซ้อนกว่า ยืดหยุ่นกว่ามากๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราจะสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาสักตัวไอแนวทางแบบ Pipeline เนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เราต้องเขียนโปรแกรม สั่งแขนขาแต่ละข้างให้ขยับเป๊ะๆ ตามสเต็ปที่วางไว้ มันก็จะดูแข็งๆ ทื่อๆ ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเจออะไรไม่คาดคิดก็คือจบเลย แต่แนวทางใหม่ที่เรียกว่า Model-Native เนี่ย มันต่างกันครับ มันคือการสร้างสมองให้หุ่นยนต์ แล้วให้สมองเนี่ยไปเรียนรู้วิธีขยับเอง คราวนี้สมองกลายเป็นศูนย์กลางที่สั่งการทุกอย่างได้อย่างฉลาดและเป็นอิสระ มันไม่ได้ทำตามสคริปต์แล้วครับ แต่เป็นการคิดและปรับตัวได้เองจริง ๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะครับ ในงานวิจัยเขาเปรียบเทียบไว้ได้แบบทรงพลังมากๆ เลยว่า มันยิ่งใหญ่พอๆ กับตอนที่นิวตันค้นพบกฎการเคลื่อนที่ แล้วรวมเอาความรู้ฟิสิกส์ที่เคยกระจัดกระจายเนี่ยให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันได้ โอ้โห มันคือการเปลี่ยนแปลงระดับนั้นเลย แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นกุญแจดอกสำคัญที่มาปลดล็อกสมอง เอ ไอ แบบใหม่นี้คำตอบก็คือเทคนิคที่เรียกว่า reinforcement learning ครับ คือถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะ วิธีสอน เอ ไอ แบบเดิมๆ คือการให้มันลอกการบ้านจากข้อมูลที่เรามีให้ แต่ reinforcement learning เนี่ย มันคือการปล่อยให้ เอ ไอ ไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเลย แล้วพอทำอะไรสำเร็จ เราก็ให้รางวัลเป็นแรงจูงใจ มันก็จะค่อยๆ เรียนรู้และเก่งขึ้นได้เอง จากที่เคยเป็นแค่ผู้ลอกเลียนแบบ ตอนนี้กลายเป็นนักสำรวจที่ออกไปหาความรู้ใหม่ๆ เองได้แล้วครับ ทีนี้แค่ เอ ไอ อัจฉริยะตัวเดียวมันก็น่าทึ่งแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันยังไม่พอ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสร้างทีม Avengers ของ เอ ไอ ขึ้นมาล่ะ คือการเอาเอเจนต์หลาย ๆ ตัวมารวมพลังกัน แล้วความสามารถของมันเนี่ย มันไม่ได้แค่บวกกันนะครับ แต่มันเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเลยทีเดียว ในตอนนี้เนี่ยก็มีแนวคิดในการสร้างทีม เอ ไอ อยู่หลายแบบเลยครับ อย่าง AutoGen ก็จะใช้โมเดลเหมือนผู้จัดการกับลูกน้อง คือมีหัวหน้าคอยสั่งงานลูกทีม ส่วน Meta จี พี ที เนี่ยจะมองภาพใหญ่กว่านั้นอีก คือจำลองกระบวนการทำงานทั้งหมดเหมือนสายการผลิตในโรงงาน ที่มีขั้นตอนเป๊ะๆเลย แล้วก็มีครู เอ ไอ ที่จะเน้นการสร้างทีมเหมือนบริษัทสตาร์ทอัพที่แต่ละคนมีบทบาทมีหน้าที่ที่ตัวเองถนัด เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายเดียวกัน เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองดูเคสของ ChatDev ที่เขาสร้างบริษัทซอฟต์แวร์เสมือนขึ้นมาทั้งบริษัทเลย คือมี เอ ไอ รับบทเป็นทุกตำแหน่งเลยครับ ตั้งแต่ ซี อี โอ ผู้จัดการ สถาปนิก ไปจนถึงวิศวกรและดีไซเนอร์ แล้วทีม เอ ไอ ทีมนี้เนี่ยสามารถรับโจทย์มา แล้วสร้างซอฟต์แวร์ได้ทั้งโปรเจกต์ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ นี่แหละครับพลังของการทำงานร่วมกันของ เอ ไอ แล้วมันก็ทำให้เราเห็นภาพอนาคตที่ว่า เอ๊ะ การพัฒนาซอฟต์แวร์ในวันข้างหน้า อาจจะไม่ต้องใช้โปรแกรมเมอร์ที่เป็นมนุษย์อีกแล้วก็ได้ โอเค แนวคิดพวกนี้ฟังดูดีมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วในโลกความเป็นจริงล่ะ มันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า เราจะไปดูบททดสอบที่ต้องบอกว่าหินที่สุดบทหนึ่งของมันเลยครับ นั่นก็คือการเข้าไปแก้ปัญหาระดับวิกฤตในวงการวิทยาศาสตร์ นั่นคือเรื่องของการรีวิวงานวิจัยครับ คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าทุกวันนี้เนี่ยมีงานวิจัยถูกส่งเข้ามาเพื่อตีพิมพ์เยอะมากๆ เยอะจนคนที่เป็นผู้ตรวจสอบหรือรีวิวเวอร์เนี่ยทำงานกันแทบไม่ทันแล้ว ซึ่งปัญหานี้มันส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะครับ ทั้งต่อคุณภาพและความเร็วของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมด คำถามคือ แล้วทำไมเราไม่ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยล่ะ คำตอบคือ เราลองแล้วครับ แต่ผลที่ได้ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของคอมเมนต์ที่มาจาก เอ ไอ อย่าง จี พี ที โฟร์ ตัวเดียวเนี่ย ถูกนักวิจัยมองว่ามันธรรมดาเกินไป หรือแทบไม่มีประโยชน์เลย นี่เป็นข้อพิสูจน์เลยว่า งานที่มันต้องใช้ความเข้าใจลึกซึ้งขนาดนี้เนี่ย แค่ เอ ไอ อัจฉริยะตัวเดียว เอาไม่อยู่ครับ แต่พอเราเปลี่ยนมาใช้ระบบหลาย agent อย่าง MARG โอ้โห ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยครับ แทนที่จะใช้ AI แค่ตัวเดียวโดดๆ ระบบนี้ใช้ทีม AI ที่ทำงานกันอย่างเป็นระบบเลย มีผู้นำคอยแบ่งงาน มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาช่วยดูในแต่ละจุด แล้วยังมีการประชุมกันภายในทีม AI เพื่อสรุปผลแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพอีก นี่คือการทำงานร่วมกันที่มันคนละชั้นกันเลย แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือความสำเร็จที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ ไออัตราคอมเมนต์ที่มันไม่มีประโยชน์เนี่ยลดลงไปมากกว่าครึ่ง จาก หกสิบเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับว่า พลังของทีม AI เนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมาก ๆ ที่ AI ตัวเดียวไม่สามารถรับมือได้ได้จริง ๆ เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเทคโนโลยีไปตลอดกาลเลย ลองคิดดูสิครับว่าเมื่อ AI มันสามารถทำงานและตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง แล้วบทบาทของมนุษย์จะอยู่ตรงไหนกันแน่ บรรดานักวิจัยเขาก็คาดการณ์วิวัฒนาการของเรื่องนี้ไว้เป็น สาม ระยะนะครับ ช่วงปัจจุบันเนี่ยเรายังอยู่ในยุคแรกที่มนุษย์ยังต้องคอยออกแบบระบบให้ AI ทำงาน แต่ในอนาคตอันใกล้นี้ ความสามารถหลักๆ อย่างการวางแผน การใช้เครื่องมือต่างๆ มันจะถูกฝังเข้าไปในตัวโมเดลเลย และในระยะยาวซึ่งอาจจะไม่ได้ไกลอย่างที่เราคิดนะครับ เราอาจจะได้เห็น AI ที่ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่ง แต่สามารถวิวัฒนาการ ค้นพบปัญหาใหม่ๆ แล้วก็สร้างโซลูชันขึ้นมาได้ด้วยตัวของมันเองแบบสมบูรณ์ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด มันอาจจะไม่ใช่ว่า AI จะทำอะไรได้บ้างอีกต่อไปแล้วล่ะครับ แต่เป็นแล้วเราจะทำงานร่วมกับมันอย่างไร ในอนาคตที่กำลังจะมาถึงนี้ เราจะเป็นแค่คนออกแบบและคอยสั่งการ หรือเราจะต้องปรับตัวเพื่อเป็นเพื่อนร่วมงานกับสิ่งที่อาจจะฉลาดกว่าเรา นี่แหละครับ คือคำถามที่เราทุกคนต้องเริ่มหาคำตอบกันตั้งแต่วันนี้